แบ่งปันวิธีการทำแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่าภายใน1อาทิตย์ บางทีก็ไม่ถึง1อาทิตย์นะครับ อันนี้หมักไว้ประมาณ4วัน จากแกลบใหม่ๆ เนี่ยเก่าทันทีเลย เห็นไหม วิธีการทำนะครับ ให้เพื่อนใช้ยูเรียนะปุ๋ยสีขาวนะครับ อัตราส่วน1 น้ำ1ลิตรใช้1ช้อนนะครับ ผสมแล้วก็นำแกลบของเรามาใส่ภาชนะแบบปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการรดเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็หาวัสดุภาชนะมาปิดไว้แบบนี้นะครับ ให้อับอากาศ แล้วก็ทำการรดน้ำบ่อยๆ ก็คือวันละครั้งนะครับ นะครับเพื่อนๆก็จะได้แกลบเก่า แบบนี้เลย เป็นเร็วมาก นี่นะครับเอานะครับวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ